บัณฑิตนิลกาฬ บทที่หนึ่งร้อยห้าบุกหมู่บ้านยามวิกาลเต็งเฮาเพ่งมองโลงไม้สีขาวนั้นยิ่งมายิ่งระแวงสงสัยดูจากเปลือกนอกขายเป็นคนตายอยู่ต่างแดนบุตรกตัญญูพิทักษ์โลงกับมาตุภูมิแต่สารถีเป็นเขี้ยวเล็บของป้อมจันทาและรายงานว่าควบคุมเฉลยสำคัญมาชัดๆอย่าเมื่อพิจารณาดูโลงไม้กลับพบว่ามิได้ตอกตะปูฝาโลงทิ้งช่องว่างไว้พันฉุกใจได้คิดเปิดฝาโลงขึ้นทันทีภายในโลงนอนเหยียดยาวด้วยชายชราผมเผ้าหนวดเข่าล้วนขาวโพลงผู้หนึ่ง ทั้งมิได้สวมใส่ชุดก่อนบรรจุฝังและมิขายเป็นคนตายพอยื่นมือแตะตรวจพบว่าชีพจรยังเต้นอยู่แสดงว่าเป็นคนเป็นชัดๆได้ยินเสียงสายน้ำสาดกระเซ็นดังเกลียวกราวบนพื้นผิวน้ำปรากฏสะพานชักกว้างประมาณสามเชียขึ้นสะพานหนึ่งเต็งเฮาพอเห็นเช่นนั้นทราบว่าไม่อาจลังเลสืบไปขบคิดตลบหนึ่งแล้วโอบอุ้มคนในโลงออกมาจากนั้นยัดบุรุษชุดไว้ทุกข์และสารถีลงไปในโลงปิดฝาโลงลงโอบอุ้มชายชรากระโดดปราดออกทางหลังรถ เล้นกายเข้าพุ่มไม้ละแวกใกล้เคียง พึ่งซุกซ่อนเล้นกายไว้ฝั่งตรงข้ามปรากฏเงาร่างหลายสายขึ้นย่างเท้าข้ามสะพานชักมาชั่วพริบตาชายฉกรรจ์ชุดดำสี่คนมาถึงหน้ารถหนึ่งในจำนวนนั้นโพ่งว่าสารถีเล่าอีกคนหนึ่งกล่าวว่า น่ากลัวปวดปัสสาวะไประบายทุกข์แล้วไม่ต้องสนใจมันคนย้ายโลงไปเถอะ ประตูหลังของรถถูกเปิดออกคนสองคนก้าวขึ้นรถผลักโลงไม้ลงมาคนที่เบื้องล่างคอยรับไว้หนึ่งในจำนวนนั้นพันร้องไห้กล่าวว่า ฉันไหนหนักอึ้งนักอีกผู้หนึ่งกล่าวว่าน่ากลัวเป็นคนอ้วนฉุไปกันเถอะ ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ยกโลงไม้ข้ามสะพานกลับไปพริบตาต่อมาสะพานนั้นก็จมหายไปในน้ำนับเป็นการก่อสร้างที่ไม่เลวนักเต็งเฮาเพ่งพิจารณาชายชราที่ช่วยเหลือมาโดยละเอียดถึงกับแตกตื่นตกใจยิ่งชายชรานี้กลับเป็นซือแป๋หุยเยี่ยงอได้รับการแต่งตั้งจากป้อมจันทาเป็นเสนาบดีบุรพาฉายาเจ้าเบญจทิศตั้งหึงขีเมงเสนาบดีบุรพาอันยิ่งใหญ่ ไฉนกลับกลายเป็นเฉลยสำคัญถูกบรรจุในโลงศพเคลื่อนย้ายมาถึงที่นี้เล่า พระคุ้นคิดรีบยื่นมือแตะตรวจชีพจรฝ่ายตรงข้ามกับตรวจไม่ออกว่าถูกวิชาใดสยบไว้ต้องคุ้นคิดหรือถูกสยบด้วยตัวยาดังนั้นหลวงไข่มุกขจัดพิษออกมา ง้างปากเจ้าเบญจทิศส่งเข้าไปชั่วครู่ต่อมาเจ้าเบญจทิศพลันลืมตาขึ้น เต็งเฮายินดียิ่งหลวงไข่มุกออกซุกเก็บไว้ผ่านไปอีกครู่หนึ่งเจ้าเบญจทิศก็ฟื้นคืนสติสัมปชัญญะมาเต็งเฮาจึงกล่าว ท่านรู้จักข้าพเจ้าหรือไม่เจ้าเบญจทิศพลิกกายลุกขึ้นนั่งสำรวจดูเต็งเฮาตลบหนึ่งโพ่งว่า ท่านคือนักศึกษาพเนจร มิผิดเป็นข้าพเจ้าเอง ท่านคิดทำอย่างไรกับเล่าหูท่านถูกป้อมจันทาบรรจุในโลงไม้เคลื่อนย้ายมาที่นี้ข้าพเจ้าบังเอิญประสบเหตุจึงช่วงชิงตัวมาเจ้าเบญจทิศยืดกายขึ้นก้าวอย่างคางแข็งใจ หมายความว่าท่านช่วยเหลือเล่าหู สามารถกล่าวเช่นนั้นแต่พวกเราอยู่ในฐานะศัตรู นั่นเป็นสภาพการเมื่อการก่อนท่านถูกยกย่องเป็นเสนาบดีบุรพาไฉนกลับกลายเป็นเฉลยเล่า เจ้าเบญจทิศกระชากเสียงว่าแต่ซากังระบุว่าเราสองอาจารย์กับศิษย์วางแผนทรยศต่อป้อมจันทราเต็งเฮาใจสถานหวั่นไหวกล่าวว่าหุยเยี่ยงอเล่ามันไม่ได้อยู่ในป้อมจันทราแต่อยู่ในระหว่างเดินทางกลับแล้ว พวกท่านไฉนถูกกล่าวหาเช่นนั้นเล่า ทั้งนี้เพราะเยี่ยกงอรายงานเท็จให้กับบัณฑิตขาวอาวเอียงเข่งหุนว่าบัณฑิตขาวพัดตกลงจากหน้าผาเสียชีวิตสุดท้ายสืบทราบว่าบัณฑิตขาวยังมีชีวิตอยู่แต่ซากังจึงระบุว่าเราสองอาจารย์กับศิษย์สมคบคิดกับบุตรเขยมันวางแผนสร้างความปั่นป่วนเต็งเฮาร้อนรุ่มใจยิ่งความนี้ก็นึกได้จากตอนอยู่ในหุบเขาหินดำแต่คิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์จะหนักหนาสาหัสปานนี้หุยเยียกงออยู่ในระหว่างติดตามเจ้ายมโลกและนภศอำมหิตกับป้อมจันทาเยี่ยงนี้ยังไม่ใช่แสหากับดักเองดังนั้นกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า แล้วป้อมจันทาจะไหนส่งท่านมาถึงที่นี้ ป้อมจันทาส่งคนออกสืบหาบัณฑิตขาวเพื่อพิสูจน์ยืนยันและแต้ง่วยงอต้องการสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แต้ง่วยงอคิดสอบสวนด้วยตัวเองไม่ผิดที่นี้เป็นสาขาอันดับหนึ่งของป้อมจันทาแต่ง่วยงอทำหน้าที่ควบคุมบงการดังนั้นเล่าหูจึงถูกควบคุมตัวถึงที่นี้ เมื่อเป็นเช่นนี้หุยเยียกงอก็มีอันตรายล่อแหลมแล้ว นั่นย่อมแน่นอนแต่ซากังล่วงรู้ประวัติความมาของมันแล้วว่าเป็นบุตรไล่ล้มขวาเงาเต็งเฮาอุทานดังอาหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมหยุดเล็กน้อยจึงกล่าว สถานที่นี้มีนามว่าอะไร คนในป้อมล้วนเรียกเป็นหม้องวยจึงหมู่บ้านจันทา มีแต่แต้ง่วยหงอควบคุมดูแลเพียงลำพังหรือไม่ฟังว่ายังมีเสนาบดีประจิมประสานงานด้วย นอกจากนี้มีนักสู้ที่ผ่านการเลือกสรรห้าสิบคนชนชั้นหัวหน้ากองสิบคนปกครองสายสืบที่กระจายอยู่รอบนอกหลายสิบคนขุมกำลังเข้มแข็งมิน้อยเต็งเฮาซักถามว่าเสนาบดีประจิมเป็นใคร เล่าหูไม่เคยพบผ่านมาและไม่ทราบชื่อแท้ความมาของมัน แต่ซากังนับเป็นจอมอสูรแห่งยุคดูท่าไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทราบขุมกำลังแท้จริงของมัน เป็นเช่นนั้นจริงเล่าหูเริ่มสำนึกเสียใจที่ตอนแรกเข้าสังกัดป้อมจันทาเต็งเฮาพันฉุกใจคิดกล่าวว่า หุยเยี่ยหงอจะถูกส่งมาที่นี้หรือตามกำหนดการเป็นเช่นนั้นแต่ตอนนี้ไม่แน่นัก เพราะเหตุใด เสี่ยวเฮียบช่วยเหลือเล่าหูมาได้อย่างไร ข้าพเจ้าบรรจุสารถีและคนควบคุมรถทั้งสองไว้ในโรงถูกพวกมันเคลื่อนย้ายเข้าหมู่บ้านไปแล้ว เจ้าเบญจทิศกล่าวเสียงทุ้มหนักในหมู่บ้านหากพบเหตุเปลี่ยนแปลงนี้ย่อมต้องออกจากหมู่บ้านมาสืบเสาะแผนการอาจกลับกลายได้ อ้อแผนของข้าพเจ้าชั้นนี้นับว่าดำเนินผิดพลาดไปแล้วแต่ข้าพเจ้าไหนเลยทราบล่วงหน้าว่าเหตุการณ์เป็นเช่นนี้เล่า เสี่ยวเฮียบคงไม่ใช่รุดมาที่นี้โดยบังเอิญกำมังเต็งหาวสถานใจอีกครา กระทอนแสนรู้ชักนำตนมาที่นี้หรือมารดาของหุยเยี่ยหงอ นางเท่ากระทอนตกอยู่ในเงื้อมือฝ่ายตรงข้ามจริงๆขบคิดเล็กน้อยแล้วกล่าว ท่านรอคอยอยู่ในละแวกใกล้เคียงข้าพเจ้าจะเข้าหมู่บ้านไปตรวจดูสักครา ฟังว่าในหมู่บ้านติดตั้งกลไกซับซ้อนเสี่ยวเฮียบต้องระมัดระวังให้มากไว้ ขอบคุณที่ตักเตือน เล่าหูยังไม่ได้ขอบคุณเสี่ยวเฮียบที่ยื่นมือช่วยเหลือเลย เรื่องเล็กน้อยมิควรคู่กับการเอ่ยอ้าง ข้าพเจ้าเป็นสหายต่างวัยกับบิดาเยี่ยงงอตอนนี้ท่านนับเป็นคนกันเองแล้วไม่ทราบท่านบาดเจ็บบ้างหรือไม่ เล่าหูไม่ได้ถูกทำร้ายบาดเจ็บแต่อย่างไร เต็งเฮาขบคิดแล้วกล่าว หากแม้นตอนฟ้าสางข้าพเจ้ายังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านท่านโปรดลุดไปยังแดนเจียแก่จิบซึ่งอยู่นอกเมืองอึ้งชวนตะวันตกสี่สิบลี้สืบหาบุคคลนามลกเหลงมันเป็นซือเฮียเยี่ยหงอให้บอกเล่าเหตุการณ์ที่นี้แก่มัน ตกลงหวังว่าเสี่ยวเฮียบสามารถออกจากหมู่บ้านโดยปลอดภัย เต็งเฮาผงกศีรษะสาวเท้ามาถึงข้างรถจับตาไปยังฝั่งตรงข้ามและเห็นแต่ความมืดทะมึนปราศจากความเคลื่อนไหวใด อดสงสัยใจไม่ได้โลงไม้ถูกโยกย้ายเข้าหมู่บ้านไปเวลาเนิ่นนานปานนี้หรือฝ่ายตรงข้ามยังตรวจไม่ออกม้าเทียมรถทั้งสองตัวขายมิอาจอดรนทนรอใช้เท้าหน้าเคาะพื้นไม่หยุดยั้งเต็งเฮาฉุกใจคิดรถม้าอยู่ที่นี้เท่ากับบอกต่อฝ่ายตรงข้ามว่าเกิดเหตุในที่นี้เองมิสู้ขับไล่ไปจนฝ่ายตรงข้ามไม่อาจลำดับเหตุการณ์ใหญ่ไม่ใช่ประเสริฐนักพอได้คิด หันรถม้าไปยังทิศทางขามาผูกบังเหียนกับที่นั่งสารถีอย่างแนบแน่น ดึงแส้ยาวหวดใส่ตะโพกม้ามาทั้งสองตัวพันแผดลองก้องห่อตะบึงจากไปเต็งเฮาหันกายกลับสูดลมหายใจลึกๆเกรงลมป่านขึ้นพันโผพุ่งไปสามวาบิดกายกาอากาศวูบก็ทิ้งตัวลงบนต้นแปะโบราณฝั่งตรงข้ามแต่เนื่องจากเจ้าเบญทิตตักเตือนว่าหมู่บ้านนี้ติดตั้งกลไกซับซ้อนดังนั้นระมัดระวังแต่แรกไม่กล้าทิ้งตัวลงบนยอดไม้ที่กิ่งใบรกขึม แต่เลือกเฟ้นต้นที่ยอดไม้เหี่ยวโกรนยื่นมือเกาะเกี่ยวกิ่งไม้จากนั้นพลิกกายขึ้นไปพอกวาดมองรอบข้างต้องสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ และเห็นตามกิ่งใบขึงล่างแห ประดับตะขออันเล็กๆและผูกกระพวนสัญญาณหากแม้นกระทบถูกในหมู่บ้านจะทราบเรื่องทันทีหากถูกร่างแหครอบคลุมไว้ก็มีสภาพเฉกเช่นการก่อนแทบถูกกบฝังทั้งเป็นอยากดิ้นรนหลุดได้ ในยามนั้นปรากฏนักสู้ยึดกุมกระบี่สองคนลาดตระเวนมาถึงใต้ต้นไม้ หนึ่งในจำนวนนั้นกล่าวว่า เล่าหลีผู้แซ่หลีคนในโรงไม่ทราบเป็นเฉลยสำคัญใด แย่แสไปใหญ่จะอย่างไรไม่ใช่ศัตรูก็เป็นคนในพรรคที่ละเมิดกฎ ต้องรอให้จึงจู้หัวหน้าหมู่บ้านเปิดโลงด้วยตัวเองแน่หรือ ย่อมแน่นอน จึงจู้เมื่อเสพสุขสำราญจะต้องรอถึงวันพรุ่งนี้แน่นอนท่านหากคิดมีชีวิตสืบไปยังคงหุบปากไว้ ผู้เอ่ยปากแลบลิ้นออกมาทั้งสองจึงลาดตระเวนไปยังสถานที่อื่นเต็งเฮาจึงเข้าใจได้ที่แท้โรงไม้ยังไม่ถูกเปิดออกไม่น่าเล่าในหมู่บ้านจึงปราศจากความเคลื่อนไหวใด เพียงไม่ทราบจริงจู้ที่สองนักสู้เอ่ยอ้างถึงเป็นแต้งไว้ง้อหรือไม่ คำพอเสพสุขต้องถึงวันพรุ่งนี้หมายความว่าอะไรขณะคุ้นคิดข้างหูแว่วเสียงวิหกกระพือปีกพอกวาดตามองพบว่าคฤทรแสนรู้โบยบินออกจากในหมู่บ้าน นักสู้สี่ห้าคนไล่ล่าตามออกมาเสียงสายเก่าทันดังอย่างถี่ยิบซุ้มเสียงหนึ่งแผดด่าว่าเดรัจฉานนี้น่าชิงชังนักรบกวนผู้คนอยู่ร่ำไป อีกคนหนึ่งกล่าวว่า ต้องคิดหาหนทางใดกำจัดมันใช่แล้วใช้เกาทันอัคคีเผาผลาญเฮ้อในป่านี้หากเกิดเพลิงไหม้ขึ้นท่านไหนเลยรับผิดชอบได้ยังคงขับไล่มันไปก็แล้วกัน แต่มันไปแล้วยังย้อนกลับน่าชิงชังนักคฤทรแสนรู้บินวนเวียนบนยอดไม้ครู่หนึ่ง พันหุบปีกทิ้งตัวลงบนต้นแปะที่เต็งเฮาเร้นกายอยู่เต็งเฮาร้อนรุ่มใจยิ่งหากแม้นมือเกาทันระดมยิงมายังด้านนี้ใหญ่มิใช่พบเห็นร่องรอยของตน ดีที่นักสู้เหล่านั้นวนเวียนอยู่ในดงไม้เที่ยวหนึ่งไม่ได้พบเห็นร่องรอยคฤทรแสนรู้จึงสาวเท้าจากไปเต็งเฮายืดกายขึ้นยืนแขนออกรูปคำขนนกคฤทรกล่าวเบาๆ เราจะไปช่วยคนเจ้าอย่าได้เคลื่อนไหวคฤทรแสนรู้ใช้จะงอยปากเสียดสีหลังมือเต็งเฮาหลายคา แล้วหดคอไม่เคลื่อนไหวเต็งเฮาโผล่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าพุ่งข้ามยอดไม้สาดพุ่งลงบนพื้นอย่างแผ่วเบา ดงต้นแปะนี้ ปลูกล้อมรอบหมู่บ้าน วางกลางของต้นแปะกับกำแพงหมู่บ้านเป็นพื้นที่ว่างพอประมาณห้าหกวาเบื้องหน้าเป็นประตูข้างบ้านหนึ่งปิดแง้มไว้ริมประตูปรากฏนักสู้ผู้หนึ่งโอบกระบี่ยืนแน่นิ่งเต็งเฮาทราบว่าตามหลังคาตึกบนกำแพงย่อมติดตั้งกลไกกับดักไม่อาจข้ามไปโดยพระการและนักสู้ผู้นั้นหันหน้ามายังโรงไม้ด้านนี้อยากเร้นกายผ่านเข้าประตูโดยไม่ถูกมันพบเห็น รออยู่ชั่วขณะ ยามอับจนปัญญา ได้แต่เร้นกายอยู่หลังต้นไม้ ตกตรงใจเสี่ยงอันตรายสักคราส่งเสียงสู้เบาๆนักสู้ผู้นั้นตวาดถามว่าผู้ใด เต็งเฮายังคงส่งเสียงสู้เบาๆนักสู้ผู้นั้นกุมกระบี่สาวเท้ามาอย่างด้านนี้ปากกล่าวว่า เป็นเจ้เจพี่สาวที่ตึกหลังหรือ สู้ นักสู้ผู้นั้นหัวเราะอย่างชั่วช้าลามกถลันวูบเข้าดงไม้มาปากกล่าวว่าเจ๊เจ๊อยู่ที่ใดตอนนี้ยังไม่อาจสนิทสนมกันได้เราต้องรออีกครึ่งชั่วยามจึงพ้นจากหน้าที่เฝ้าเวรยาม มิทันขาดคำพลังดัชนีสายหนึ่งก็พุ่งจี้มาถึงสกัดจุดชามันไว้จากนั้นเต็งเฮาดีดปราดออกปิดปากมันฉุดลากมันเข้าสู่ส่วนลึกของดงไม้กล่าวว่าอย่าได้ส่งเสียงไม่เช่นนั้นท่านต้องตายแน่นอน กล่าวพางคายมือจากการปิดปากนักสู้ผู้นั้นมือเท้าไม่อาจเคลื่อนไหวปากยังสามารถกล่าววาจากล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านเป็นใคร ท่านไม่ต้องยุ่งเกี่ยวหากคิดมีชีวิตสืบไปก็ตอบคำถามมาตามความสัตย์เจ้าของนกประหลาดตัวนั้นอยู่ที่ใด อยู่ในคุกใต้ดิน สามารถเข้าไปอย่างไร เข้าไปทางประตูข้าง เลียบทางสายน้อยเชิงกำแพงไปยังตึกหลังจะพบเห็นตึกน้อยปลูกอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่นั่นเป็นปากทางเข้าคุกใต้ดินมีคนเฝ้ารักษาตลอดเวลาเต็งเฮาซักถามว่า มีกลไกกับดักหรือไม่ มี จะเข้าไปด้วยวิธีใด นี่มีแต่ผู้ดูแลคุกจึงทราบได้ จากที่นี้ถึงคุกใต้ดินติดตั้งกลไกใดหรือไม่ หามีไม่ เต็งเฮาเค้นถามว่า วาจาของท่านล้วนเป็นความสัตย์ ถูกแล้วประเสริฐมากบัดนี้จะจี้สกัดจุดอิ่มหัวของท่านนี่เป็นวิชาเร้นลับประจำสำนักมิมีผู้ใดตบข่ายได้ และท่านก็มิอาจร้องขอความช่วยเหลือภายในครึ่งชั่วยามเราจะกลับมาคลายจุดให้กับท่าน หากท่านกล่าวโป้ปดทำให้เราเสียเวลามากความท่านต้องสิ้นลมปราณอย่างเงียบงันนักสู้ผู้นั้นสถานเฮือกโพ่งว่ายังมีอีกข้อหนึ่งในหมู่บ้านล้วนใช้ก้อนหินก่อสร้างเป็นทางเดินความกว้างของทางเดินเทียบเท่าก้อนอิฐสิบก้อนเพียงสามารถเหยียบย่ำสองก้อนที่กึ่งกลางเต็งเหารอพงกศีรษะคาดว่าวาจานี้เป็นความจริงดังนั้นจี้สกัดจุดเฮกตี้หัวของมันความจริงจุดอิ่มหัวที่ว่าเพียงข่มขู่มันกล่าววาจาตามความสัตย์ยามนั้นปล่อยให้มันนั่งพิงลำต้นไม้เหลียวมองรอบข้างไร้ผู้คนจึงพุ่งผ่านพื้นที่ว่างนั้นถลันวูบเข้าประตูไป ยามนี้ใกล้ยามสามในหมู่บ้านเงียบสงัดงันมีแต่ห้องหับมิกี่หลังที่ปรากฏแสงไฟสาดลอดออกมา และเป็นเช่นคำบอกของนักสู้ผู้นั้นเส้นทางเดินล้วนก่อจากอิฐเขียวสองก้อนที่กึ่งกลางคาดว่าถูกเหยียบย่ำตลอดเวลาจึงปรากฏเป็นริ้วรอยขึ้นเมื่อล่วงรู้ความลับนี้ยามเคลื่อนไหวจึงสะดวกยิ่งขึ้น เต็งเฮาพุ่งปราดปราดผ่านเส้นทางเดินมายังบริเวณตึกหลังและเห็นที่ห่างไปก่อตึกอิฐเล็กๆอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขารกขึมประตูห้องปิดสนิทแน่นเต็งเฮาคุ้นคิด น่ากลัวผู้แลคุกใต้ดินนอนหลับพักผ่อนแล้วแต่ตึกรามที่ถัดไปหยุดโคมไฟสว่างไสว แววเสียงบุรุษสตรีหัวร่อระลิก ภายใต้ความสงสัยใคร่อยากรู้เต็งเฮาจึงกรีดร่างไปดุจวิญญาณภูตพรายยืนหยัดบนทางปูอิฐชะโงกศีรษะมองลอดบานหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้เข้าไป ภายในห้องจัดตั้งโต๊ะสุราอาหารถัดไปเป็นเตียงนอนหนึ่งบุรุษหนึ่งสตรีนั่งเคียงคู่บนเตียง อิสตรีนั้นเพียงสวมใส่เสื้อชั้นในสีแดงฉานแนบเนื้อเผยเห็นปทุมถันลับล่อลำไรแต่เขาหน้าทุเรศอัปลักษณ์กลับเป็นธิดาประมุขป้อมจันทาแต่สากลางนามแต่หวยงอบุรุษนั้นเป็นบุรุษกลางคนผู้หนึ่งสามารถนับเป็นบุรุษรูปงามแต่วางคิ้วเปี่ยมแววชั่วร้ายใช้สองมือเล้าโลมไปทุกส่วนสัตว์ของแต้งหวยงอสร้างความหวั่นไหวรันจวนแก่นางจนหัวรอกคิกคักอย่างร้อนล่าน เต็งเหาหน้าแดงฉานบังเกิดเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมหวนนึกถึงบัณฑิตขาวสลัดทอดทิ้งนางนับเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสองคนภายในห้องล้มกายลงฝ่ายบุรุษโบกมือวูบดับเทียนไขบนโต๊ะจากนั้นเป็นกระแสเสียงอันลามกบัดสีดังมาไม่ขาดระยะ เต็งเฮาขบคิดใคร่ควรแล้วสะบัดหน้าจากมาเจตนาการมาของตนเพราะเพื่อช่วยคน ไม่อาจเกิดเหตุสุวิสัยขึ้นดังนั้นตกลงใจปล่อยปะละเว้นแต้งไว้งอชั่วคราวเพิ่งบรรลุถึงใต้ต้นไม้ใหญ่นักสู้สองคนก็ลาดตะเวนมาถึงเต็งเฮารีบวกกายไปหลังต้นไม้นักสู้ทั้งสองเมื่อมาถึงหน้าตัวตึกกับหยุดยั้งชะงักหนึ่งในสองกล่าวว่า ไว้เข้าไปหานางเป็นไร ท่านคิดหาที่ตายหรือ การลาดตระเวนเยี่ยงนี้เพียงทำไปตามหน้าที่ซึ่งสั่งมาต่อให้เป็นวิหกก็ไม่อาจโบยบินเข้าสู่หมู่บ้าน ตอนนี้เมื่ออยู่ในระหว่างการลาดตระเวน ยังคงอย่าได้คิดเหลวไหลเถอะ นักสู้ทั้งสองจึงลดเหลียวไปยังที่อื่นเต็งเฮารีบดีดกายถึงหน้าประตูยื่นมือผลักดันแต่ภายในโรงกรแนบแน่นจึงยกมือเคาะเป็นจังหวะ ผู้ใดเต็งเฮาพอฟังต้องสถานใจวูบนั่นกลับเป็นซุ้มเสียงอิสตรียามนั้นจึงเข้าใจคำตอบโต้ของนักสู้ทั้งสองดูท่าหมู่บ้านจันทานี้เต็มไปด้วยความชั่วช้าเหลวแหลกทั้งนี้เพราะแต้งหวยงอกระทำเป็นเยี่ยงอย่างเหล่าบริวารย่อมปฏิบัติตามหัวนึกถึงครั้งกะโนนมารดาถูกพมกป้อมจันทาย่ำยีจนอัตวินิบาตกรรมส่วนลึกในหัวใจเต็งเฮาชิงชังต่อการมั่วสุมเยี่ยงนี้ยิ่งเพิงอำมหิตจึงลุกฮือโหมขึ้นสตรีภายในห้องส่งเสียงอีกว่า เบื้องนอกที่แท้เป็นใคร เต็งเฮามิตอบคำเคาะประตูเป็นจังหวะอีกคราสตรีนั้นพันส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่า มารดาทราบแล้วไก่แจ้ตัวน้อยน่ากลัวรำลึกถึงรสชาติเมื่อคืนไม่รู้วายเข้ามาเถอะพร้อมกันนั้นกลอนประตูก็ถูกถอดออกเปิดแง้มเป็นช่องหนึ่งเต็งเฮาดึงกระบี่ยาวออกสลันวูบเข้าประตูไปจากนั้นปิดประตูลงจ่อปลายกระบี่ไปที่เบื้องหน้า ท่านเต็งเฮายามกวาดตาไปถึงกับหน้าร้อนผะเผา ฝ่ายตรงข้ามเป็นสตรีกลางคนอายุสี่สิบเศษสวมใส่เสื้อชั้นในแนบกายเพียงชิ้นเดียว เรือนกายอันอวบอัดสร่าง ปรากฏแก่สายตาอย่างสิ้นเชิงเต็งเฮาคิดพิมพ์ตาลงแต่ก็ทำไม่ได้เกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะหลบหนีไป